ขบวนของพระเอกเดินทางมาถึงเมืองหลวงแคว้นจิง เย่ชิงอีเห็นนางเอกในสภาพสาวใช้ ก็ร้องเรียกจะพานางกลับไปเยี่ยมสกุลเย่ นางเห็นน้องชายมีแผลที่หัวก็ถามไถ่แต่เขาไม่ตอบ ส่วนพ่อก็มีผ้าพันแผลเต็มตัว แต่ความจริงไม่เป็นอะไร เพียงแต่ต้องการตบตาพระเอก จะได้ไม่เรียกตนไปรับตำแหน่งในราชสำนักแคว้นจิง ความจริงแผลที่หัวของเย่ชิงอีถูกพ่อปาของใส่ ตอนที่ขอร้องให้พ่อรับหน้าที่นำทัพไปรบ นับแต่วันนั้นมาเขาก็ไม่สามารถเหยียบเท้าเข้าสกุลเย่ได้อีก ด้วยความกลุ้มจึงเดินดื่มเหล้าอยู่คนเดียว เพียนหลานเข้าไปปลอบใจ แค่โดนพ่อไล่ออกจากบ้าน ถึงขนาดกินเหล้าร้องไห้ฟูมฟายเชียวเหรอ ความจริงเมืองหลวงแคว้นจิงก็คึกคักไม่แพ้ต้าเซิง นางแวะที่ร้านขายผ้า คนขายเข้าใจว่าทั้งสองเป็นผัวเมียกัน จึงเรียกให้ชิงอีซื้อผ้าให้นางสักผืน ชิงอีกำลังจะอธิบายว่าเข้าใจผิด แต่เพียนหลานก็ปิดปากเขาไว้ นางดูลายผ้าก็รู้ว่าทอโดยชาวต้าเซิง แม้พระเอกจะเด็ดขาดในการสู้รบ แต่ก็เปิดรับผู้อพยพที่หนีการกดขี่เข้ามาที่แคว้นจิง สอนให้พวกเขารู้หนังสือ ทอผ้าเพื่อเลี้ยงชีพ ดังนั้นชิงอีไม่ควรโทษตัวเองว่าเลือกข้างผิด เพราะในใจก็รู้ดีว่าฮองเต้ต้าซึ่งไร้ซึ่งคุณธรรม หากจะตัดสินใจลงหลักปักฐานที่นี่ รับรองว่าพระเอกคงจะดูแลเป็นอย่างดี พอได้ยินแบบนี้ชิงอีจึงยิ้มออก ธัญญาเข้าใจพ่อนางเอกดีว่าเขาเป็นคนปล่อยวางไม่เป็น แต่สำหรับนางแล้วขอแค่ลูกหลานอยู่อย่างปลอดภัยก็พอ นางเอกไม่คิดว่าสกุลเย่จะได้มาอยู่ในแคว้นจิง ขาดก็แต่เย่ปิงฉาง แต่นางอยู่กับองค์ชายหกคงจะปลอดภัยดี ชุนเถาแซะว่าถึงนางจะไม่ได้อยู่กับองค์ชายหกก็มีผู้ชายต่อแถวรอดูแล แต่ก่อนนางก็ไม่ได้มีเสน่ห์ขนาดนี้ แต่แค่ไม่กี่ปี จู่ๆก็มีแต่ผู้ชายมารายล้อม นางเอกได้ยินก็แปลกใจ ได้พบกับเย่เจ๋ออี้จึงทักทายเขา เจ๋ออี้บอกที่สกุลเย่รอดพ้นภัยสงครามมาได้ ก็เพราะพระเอกช่วยไว้ เขาสร้างเรือนแห่งนี้ให้อยู่ แถมยังพาหมอมาตรวจท่านย่าและท่านพ่ออีกด้วย แต่ก่อนตนกับนางเอกทั้งทุบตีดุด่า แต่เขากลับไม่โกรธเคือง แถมตอบแทนอย่างดี ความจริงที่พระเอกดูแลทุกคนดีเช่นนี้ เพราะเขาก็เคยเป็นคนอาศัยชายคาผู้อื่นอยู่ ดังนั้นจึงเข้าใจความลำบาก นางเอกกลับไปหาพระเอกเพื่อขอบคุณ ไม่พูดเปล่า แถมยังหอมแก้มเขาแบบไม่ทันตั้งตัว ขณะนั้นนางเอกรับรู้ได้ว่า หยดน้ำตาแปลเปลี่ยนเป็นตะปูดับวิญญาณ จึงมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ขณะที่จะกลับไปทำงานต่อ พระเอกรู้สึกได้ว่านางมีความสุขเกินเบอร์ จึงคิดว่าที่นางมีความสุข เพราะครอบครัวปลอดภัย ไม่ใช่เพราะได้เจอตน แล้วตะปูดับวิญญาณก็หดกลับเข้าไปในหยดน้ำตาอีกครั้ง นางเอกไม่เข้าใจอารมณ์ของเขา แต่อย่างไรก็ตามจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด พระเอกก็ไม่เข้าใจตนเอง เหตุใดต้องโมโหนางขนาดนั้น แทนที่เห็นนางมีความสุข ก็ควรจะมีความสุขไม่ใช่หรอ จึงอนุญาตให้เนียนไปอีและองครักษ์เงาจันทร์ทุกคนผลัดกันลาไปเยี่ยมบ้านที่เผ่าอีเย่ เพราะคิดว่าทุกคนต่างก็ให้ความสำคัญกับคำว่าครอบครัว นางเอกมีภารกิจสำคัญในการเอาชนะใจพระเอก จึงงัดกลยุทธ์ทำโคมอธิษฐาน เล่นดนตรี แม้เขาจะตำหนิว่าไม่เข้าท่า และเล่นเพี้ยนจนน่ารำคาญ แต่ก็อมยิ้มคิดถึงนางได้ทั้งวัน นางเอกหาวิธีสร้างความสนใจใหม่ ด้วยการลองด่าดูบ้าง พระเอกจึงสั่งลงโทษให้นางคุกเข่าแบกไม้กวาดไว้ เนียนไปอีกคิดว่าเขาคงจะเกลียดนางมาก เพราะเห็นเขามีความสุขเวลาที่นางได้รับโทษ แต่เนียนไปอีกกลับรู้สึกว่าแม้นางเอกจะเซ่อซ่าไปบ้าง แต่ก็น่ารักดี พระเอกหลุดปากเห็นด้วย เลยยิ่งทำให้คนทึ่มหญิงเนียนไปอีกงงไปอีก เพียนหลานเกือบจะต้องฟ้องกรมแรงงาน เพราะพระเอกใช้งานนางเอกไม่หยุดหย่อน มาเป็นเวลา 80 วันแล้ว พระเอกบอกนางมีตำแหน่งเป็นถึงหัวหน้า คอยดูแลกองทัพปีกเพลิง สร้างความสงบสุขให้ราษฎร แต่เขาก็รู้สึกเห็นใจนางเหมือนกัน จึงบอกให้ไปจับปีศาจทางทิศประจิมของเมือง หากกลับมาแล้วจะอนุญาตให้ลาพักร้อนได้ครึ่งวัน นางเอกหมดหนทางทำให้พระเอกชอบ จึงมาปรึกษาเพียนหลาน เห็นเย่ชิงอีผ่านมาพอดี เพียนหลานจึงเรียกให้นางเอกดูเป็นตัวอย่าง จู่ๆเพียนหลานก็จับเย่ชิงอีพิงกำแพง แล้วเอาหน้าเข้าไปใกล้ ทำให้เขาหวั่นไหวคิดว่านางจะจูบ แต่เพียนหลานกลับบอกที่หูของเขามีแมลง แล้วเป่าลมเบาๆใส่ ชิงอีรู้สึกสยิวเล็กๆ เหลือบเห็นนางเอกแอบดูอยู่ก็อาย จึงรีบเดินหนีไป เพียนหลานสอนว่าบุรุษก็เป็นเช่นนี้ หากเข้าใกล้หน่อยสมองก็ไม่ทำงานแล้ว นางเอกเห็นว่าวิธีนี้คงจะไม่ได้ผลกับพระเอก จึงขอให้สอนวิธีอื่น เนื่องจากพระเอกไม่ให้เพียนหลานลาพักร้อน นางจึงอยากแกล้งเขา ด้วยการให้นางเอกที่ไม่ถนัดทำอาหารทำไปให้เขากินทุกมื้อ แบบนี้จึงจะกุมหัวใจเขาได้ ยิ่งทำไม่อร่อยและดูแย่เท่าไหร่ ก็ยิ่งจะได้ใจเท่านั้น พระเอกเห็นนางเอกทำลับๆล่อๆ หน้าประตูก็ไล่เนียนไปอีออกไป เปิดโอกาสให้นางเข้ามา เห็นเขาอ่านตำราโบราณของเผ่าอีเย่ก็สนใจเข้ามาดูใกล้ๆ พระเอกเริ่มใจสั่นไหว จึงถามว่ามีธุระอะไร นางเอกนำอาหารออกมาให้ แต่เขาไม่อยากจะกิน นางจึงโชว์มือที่มีแผลผุพองให้ดู อุตส่าห์ทำให้กินเพราะอยากให้เขาชอบ พระเอกเห็นมือนางเป็นแผลก็เป็นห่วง จึงยอมกินอาหารที่นางทำมา รสชาติไม่รู้ดีหรือไม่ดี เพราะกินไปก็ไอไป นางเอกเห็นท่าทางกินยาก ก็ว่าต่อไปจะไม่ทำมาแล้ว แต่พระเอกกลับบอกให้ทำมาอีก นางคิดในใจวิธีของเพียนหลานได้ผลจริงๆ หมิงหลานกินยาตานปีศาจเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งแบบเดียวกับพระเอก และให้ฟูอี้ติดต่อกับฮ่องเต้ต้าเซิงที่เกลียดพระเอกเช่นเดียวกัน พระเอกพยายามบีบให้ต้าเซิงทำศึกไม่หยุดหย่อน เพราะรู้ว่าฮ่องเต้จะไม่ยอมแพ้ แล้วสร้างความลำบากให้องค์ชายหกในฐานะที่เป็นผู้นำทัพ พระเอกถามความเห็นของเย่ชิงอีระหว่างตนกับองค์ชายหกใครเก่งกว่ากัน เย่ชิงอีพูดตามตรง ในด้านไหวพริบสติปัญญา พระเอกไม่ด้อยกว่า แต่หากเป็นเรื่องการปกครองคงสู้องค์ชายหกไม่ได้ เพราะตั้งแต่เล็กเขามีอาจารย์คอยให้คำชี้แนะอยู่ตลอด พระเอกจึงสั่งให้ปรมาจารย์ในราชสำนักมาสอนหลักการปกครองให้ หากใครไม่ยอมก็ขู่ว่าจะประหารชีวิต เหล่าอาจารย์หัวแข็งด่าพระเอกว่าฆ่าพี่น้องเพื่อขึ้นครองราชย์และไม่ยอมที่จะสอนหนังสือให้กับเขา พระเอกแย้งว่าในเมื่อตนไม่ดีก็ขอให้พวกเขาช่วยสอนสั่งให้ปฏิบัติในทางที่ถูกที่ควร จะได้เป็นที่เลื่องลือไปยังลูกหลาน ไม่นานเหล่าอาจารย์ก็นั่งอ่านตำราเพื่อสอนพระเอกอย่างพร้อมเพรียง นางเอกเห็นเขาตั้งใจเรียนก็เข้ามาช่วยพัดวี ตอนนี้นโยบายการปกครองของพระเอกถ่ายทอดไปถึงประชาชนทั้งบนล่าง ฎีกาทั้งหลายถูกแก้ไข แต่ก่อนการปกครองของหมิงหลางมีแต่เผด็จการกดขี่ ตอนนี้พระเอกสั่งยกเลิกกฎทั้งหลายเหล่านั้น และมีนโยบายรับชาวต้าเซิงที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากการปกครองของฮ่องเต้ สามารถข้ามแดนมายังแคว้นจิ่งได้อีก ยิ่งทำให้ฮ่องเต้ต้าเซิงโกรธเกรี้ยวพระเอกมากยิ่งขึ้น ฟูอี้นำตราของราชวงศ์แคว้นจิ่งมาขอเข้าเฝ้าฮ่องเต้ต้าเซิงเพื่อนำเสนออาคมหุ่นเชิดไปทำลายล้างพระเอก เพียงแต่ตอนนี้ยังขาดคนมาใช้ฝึก ฮ่องเต้ต้าเซิงจึงยอมตกลง พระเอกทั้งฝึกวิชาคาถาอาคม เรียนรู้หลักการปกครองและฝึกยุทธ จนนางเอกสังเกตได้ว่าเขาผอมลง จึงคอยอยู่ดูแลเขาไม่ห่าง นางรู้สึกว่าความรู้สึกที่เขามีให้นางดำเนินไปอย่างเชื่องช้า เพียนหลานจึงแนะว่าหลังจากนี้ไปให้หลบหน้าเขา หากผู้ชายเห็นว่านางหายไป ก็จะเริ่มคิดถึงและอยากเจอนางมากขึ้นเรื่อยๆ นางเอกรู้สึกวิธีนี้ไม่ค่อยชอบทำสักเท่าไหร่ แต่ในเมื่ออยากตกผู้ไม่ได้คิดจะรักจริงจัง ก็คงต้องทำแบบนี้เท่านั้น เมื่อพระเอกไม่เห็นนางเอกวนเวียนใกล้ตัวก็เริ่มคิดถึงนาง จึงเรียกเพียนหลานมาปรึกษา ในเมื่อนางเอกทำอะไรให้เขามากมาย แต่เขากลับไม่เคยตอบแทนสิ่งใดกลับไปให้นางบ้างเลย นางจึงคิดว่าเขาไม่ชอบ หากเขาชอบนางบ้างแล้วก็ควรเป็นฝ่ายตามนางบ้าง แล้ว EP ที่ 19 ก็จบลง ติดตามจันทราอัสดง EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ